เป็นข้างหนึ่งนะ
บูดูชื่อร้านสิ
ช้างไทย
ช้างไทยวัสดุนะครับ
โอบอนนะกำลังสร้างอ่ะกำลังสร้าง
โอ้ ร้านใหญ่มากนะฮะ นะตอนนี้เราก็ แวะร้านนะเพื่อจะนะมาดูอุปกรณ์นะฮะที่จะที่จะใช้ในการสร้าง ศาลานะครับ นะทีมงานที่เดินทางมาในวันนี้นะฮะ มีลุงช่างนะพี่อนุวัฒน์ เสือป้าเจบ้านจ่าเอ็มบ่าวมืดนะฮะ หกคนนะครับ เพื่อมาทำการต่อเติม นะฮะรีโนเวทศาลา องค์ปู่พญานาคนะที่วัดบ้านเดื่อนะครับ ก็ให้ลุงช่างเป็นคน นะ คำนวณนะฮะดูว่าต้องใช้ นะอุปกรณ์อะไรเท่าไหร่นะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับสาม สวัสดีครับ สี่มาดีครับ เข้าไปทำวัดบ้านเดื่อแล้วครับ พอดีทำหลังคาองค์ปู่ ศรีสุโธมาให้แม่ราตรีนั่นนะครับ ท่านส่งให้มาให้มาทำให้หน่อย แล้วก็ ส่ง ครับอยากให้ส่งวันนี้ได้ไหมครับ มันของมาเยอะแล้ว
ได้ได้เดี๋ยวพิเศษให้เดี๋ยวเดี๋ยวดู
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ กะว่าจะมาทำสักสองวันให้เสร็จ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุงพล
ครับ ได้ยินแต่เสียงเลยเนี่ย เป็นเสียงเสียงเลย
สร้อย
มันคืออะไรเนี่ย
สร้อยพร้อมจี้
เมื่อใด
เอาไม่ใช่พร้อมจี้
มือนึกภาพ
ไอ้คือตัวอย่างของเหล็กใช่ไหม
เตียง
อ๋อ
เห็นเหล็กดามเตียงมาข้างล่าง หนึ่งคูณสองนะ คูณสองคูณหนึ่งเนี่ย
แล้วเหล็กที่ทำเสาบ้าน เสาบ้านพี่ยูโรไซส์ไหน
สำเร็จก็เอานี่ไปตัด
ที่ที่เสาบ้านพี่ยูโรมือไซส์ไหนอ่ะ
สาวบ้านยูโรสี่คูณสี่
นี่เหรอสี่คูณสี่นี่เหรอ อ๋อ
สั่งซื้อในลาซาด้าก็เอาสั่งซื้อตัดเอา
ถ้าเอานี่ไปตัด เอาตรงนี้ไปตัดมันก็แข็งกว่า แต่ถ้าในลาซาด้ามันจะเป็นบาง
เออมันสิบาง
บาง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสียงมัน
อ๋อครับ
ถ้าหนาถ้าหนาเลยมันสองร้อยกว่าบาท
แม่นะ
ครับ
มีสองชุดนะเออเมื่อกี้พี่โบทักมาอะไรโบมาคือบอกว่าเอาไปหมดเลยแหละพี่โบ ยกขึ้นไปหมดมีสองชุดนะ
เอาไว้ในใจความจริง
ซื้อไปฝากไอ้ปุ๊
ผมเอาใส่ความจริง
ซื้อไปฝากไอ้ปุ๊
เออ ผมพูดรุ่นนี้ รุ่นนี้ผมปวด จะไปฝากพี่ปูนะ
ซื้อไปทำอะไรท่าน
ใส่ความจริง
ผมจะไปทำหลังคาให้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุม
อย่าไปฝากอย่าไปฝาก
แม่ราตรีชัยสาร
พอดี หลวงปู่ศรีครับ เนี่ยผมเพิ่งทำเสร็จ
สองพันห้าร้อยหกสิบสามแม่
เนี่ยเพิ่งทำเสร็จเพิ่งบวงสรวงไป ไอ้ต้นไอ้เนี่ยต้นเอ่อ เขาเรียกว่าต้นอะไรต้นตะเคียนยักษ์ เมื่อวานนี้กาโผล่ ร้อง รอบวัดเมื่อเช้านี่หักโป๊กลงมาผมวิ่งไปดู ข้างในเป็นสภาพมีมีแต่ป่านะครับ
วัดศรีวลีจะไม่อยู่
อ่า
วัดศรีวลีพระประธาน
ครับพระประธานอยู่ข้างใน พอดีเจอลุงพลเนี่ยได้ยินแต่เสียงผมว่าใครว่าเสียงคุณคุณไม่กล้ามองหน้า ผมเป็นบวงสรวงขึ้นมา ผมเอามาจากคำชะโนดมาบวงสรวง
ใจมันเลยไม่กล้ามองหน้า
กล้ามองหน้า แล้ว มองไปปุ๊บเราจะว่ามีเรื่องมองหน้าทำไมอย่างเงี้ยผมกลัวเงี้ยผู้ใหญ่กลัวผมเป็นผู้ใหญ่บ้านนะผมกลัวมองหน้าเขาไม่ได้
เอาพ่อผู้ใหญ่บอก
ผู้ใหญ่บ้านน้ำทีโดน
อ๋อ
ไฟฟ้าผ่าฟ้าผ่าเมื่อกี้ได้ดูข่าว
นี่ดูครับที่มุกดาหารเนี่ยเนี่ยผมเพิ่งบวงสรวง
ไปวางปุ๋ย
ไปวาง
วางปุ๋ยที่ทำนา
เจอผู้ใหญ่บ้านนะพ่ออยู่บ้านไหนพ่อ
ที่โลกกับพี่เนี่ย
หลวงครับพี่
เนี่ยผมเพิ่งบวงสรวงไปเสร็จเนี่ย
โอ้สวยนะครับนางรำสวย
ถ้ามีถ้ามีโอกาสก็เชิญที่วัดห่างจากนี้ไปสิบกว่าหลัก
อ๋อ
พิสัยนี่แหละ
โอ้บ้านดงคำพี่นะฮะดงคำ
อาจารย์เอ็มรู้จักเหรอ
รู้จักรู้จัก
ใช่นะครับ
ผมเพิ่งไปโรงเรียนมา
เป็นป่ะครับ
อันนี้นาคาพิรม นางรำนางรำไอ้สี่สี่สี่นางรำแต่เราเราเอาชุดใหญ่มา
บ้านเพิ่งเสร็จเพิ่งเทพื้นรอบๆเสร็จยังไม่ได้ปูกระเบื้อง
อืม
แต่มันเกิดเหตุเนี่ยเกิดเหตุที่กามันโหร้องเพ่งวนรอบต้นไม้เป็นฝูง
ครับ
เมื่อเช้านี้ฝนตกวันเดียวงานไม่หักโค้ง
อืม
ตกใจว่าไม่ใช่กิ่งไม้กิ่งที่เรามองดูว่ามัน
ที่ที่ใบสีคำชะโนด
เพิ่งบวงสรวงเสร็จเลย
ถนนยังดีวะครับถนนทหาร
ดีครับลาดยางไม่เรียบร้อยหมด
หาเลยไงนะ
แบบนี้ก็เป็นทหาร
ไอ้นี่ไปทำอยู่บ้านเลย
ไปพักบ้านอยู่บ้านผมมีนะผู้กองอาทิตย์ เป็นไงสบายดีผู้กองอาทิตย์
สบายดี
ฝากแกหน่อยคิดถึง
แกได้ผู้พันหรอ
เหรอก็วัดนั่นแหละวัดที่ไปนอนกันนั่นแหละอยู่บ้านผมป่ายางใหญ่นั่นแหละครับพื้นที่เจ็ดสิบกว่าไร่
เอาบันหน้าไปเยี่ยม
ยินดีต้อนรับครับ
ครับผู้ใหญ่ครับครับ
ได้เลยครับได้เลย เอาบอกลุงพลไปช่วยหน่อยนะ อบต
<laughs>
วัดไม่มีเจ้าอาวาสเลยเขาบอกช่วยไม่ได้นะ ทำไม่ทำไม่ไหว ทำเสร็จหลังคาผมเพิ่งทำเสร็จ
ใช่คุณคุณ
วัดหลวงปู่พระขาวนะที่มีองค์พระขาวอยู่นั่น
ที่ผมไปนอนบอก
แมนนั่นแหละ เพิ่งทำเสร็จบวงสรวงเสร็จอายุไม่มีแต่ว่ากิ่งไม้มันหักตุ้มลงมาทีเดียวเลยจบเลย
อืมแปลกเนาะ
หรืออีก
โอ้ร้านเขาใหญ่มากมากเลย นู่นมีข้างหลังอีกนู่น
เอออีกหนึ่งโกดัง
โอ้โหเป็นโกดังนะครับ มีทุกสิ่งให้เลือกสรร
โกดังไหมข้างหลังเนี่ย
นี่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 
อะไร
ผนังห้องแบบลายหินอ่อน โอ้
ตัวอย่าง
นี่ไงตู้เสื้อผ้า ตัวอย่างห้องนอนเนี่ย
คนพิสัยนี่แหละ โอ้ โอ้สวยมากเลย
เนาะสวยเนาะ โอ้โห โอ้ใหญ่โตมโหฬารมาก เจ้าของร้านนะก็นะบริการดีมากๆเลยนะครับ ทั้งพี่ทั้งน้องนะครับ ผู้บริหารนะครับ ให้การต้อนรับดูแลลุงอย่างดีนะครับ อ่านะฮะก็ ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามา รับชมคลิปให้กำลังใจเนาะนะฝากติดตามให้ด้วยนะครับผม
เราจะเข้าวัดนะเราต้องมาหาซื้อของก่อน
อืม อืมอ่านะอัปเดตประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ